พ่อเหนื่อยไหมครับ <m> ก็เหนื่อยนะลูกแล้วนี้ทําการบ้านไม่เสร็จอีกเหรอรีบทําให้เสร็จแล้วก็รีบเข้านอนได้แล้วนะพ่อครับวันนี้พ่อว่างไหมครับผมมีเรื่องอยากจะถามพ่อวันนี้คงไม่ได้อะลูกพ่อมีธุระเยอะเลยพ่อครับว่าไงลูกพ่อทำงานได้เงินวันละเท่าไหร่ครับ ประมาณพันสองจะถามไปทำไมลูกผมขอเงินพ่อจะหกร้อได้ไหมครับว่าไงนะจะไปทำอะไรต้องหกรอเงินทองมมันหายากนะรู้ไหมแล้วที่พ่อให้ไปอ่ะใช้ได้หมดแล้วเหรอ ซันพ่อขอโทษนะลูกที่พ่อพูดไปแบบนั้นน่ะพ่อทำงานเหนื่อยมากก็เลยใช้อารมณ์กับลูกจริงๆอะ่ะพ่อยังไม่ถามลูกเลยด้วยซ้ำาม่าลูกจะเอาเงินไปใช้ทำอะไรลูกเองก็คงมีเหตุผลของลูกอะนะ ผมมีเงินเก็บอยู่600บาทเลยจะขอพ่ออีก600้อยจะได้ครบพันสองผมขอซื้อเวลาพ่อเพื่อให้อยู่กับผมสักหนึ่วันได้ไหมครับพ่อค,ครับมันหยุดเนี่ยไปเที่ยวกันไหมครับช่วงนี้งานพ่อยุ่งมากเลยไป่ขาวหน้านะลูก ความสำเร็จของท่านคือพันธกิจของเรา Dnw Platform ชีวิตอิสระเพื่อคุณ